สวัสดีครับ กัลยาณมิตรชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทองโหราพยากรณ์ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ ปี 2567 ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์ประสบความสำเร็จด้านการงาน ด้านการเงิน คิดสิ่งใดขอให้สมประสงค์ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอต้อนรับช่องทองโหราพยากรณ์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนมกราคม 2567 อ่านดวงลัคนาราศีกันย์ เป็นการอ่านดวง ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ดวงลัคนาราศีกันย์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 17 ตุลาคม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอความกรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจช่องทองโหราพยากรณ์ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงาน โคจร เข้าราศีธนูวันที่ 27 ธันวาคม 2566 จนถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 ดาวอังคารสถิตราศีธนู ครองตำแหน่งดาวคู่สมพล จึงส่งผลให้ดวงการงานเจริญก้าวหน้า ดวงการงานดีเลิศดีล้ำค่า ดวงการงานดีแจ่มจรัส ชาวราศีกันย์ด้านการงานในเดือนมกราคม 2567 ด้านการงานอยู่ในฐานความเจริญก้าวหน้า ด้านการงานมีความโดดเด่น ด้านการงานเปิดทางโอกาสแห่งความสำเร็จ ดวงการงานมีความชัดเจนขยับตัวดีขึ้น ด้านการงานราบรื่นโดดเด่นต่อเนื่อง ชาวราศีกันย์บางท่านมีโอกาสการเปลี่ยนแปลงด้านการงาน แนวโน้มทิศทางที่ดี ชาวราศีกันย์บางท่านด้านการงานผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนมีเกณฑ์มีโอกาสในเรื่องของความก้าวหน้า ชาวราศีกันย์บางท่าน มีข่าวดีด้านการงานในทิศทางแนวโน้มที่ดี ดาวพุธ ดาววาสนาของชาวลัคนาราศีกันย์โคจรเข้าราศีธนูตั้งแต่วันที่ 9 มกราคม 2567 ดาวพุธสถิตราศีธนู ครองตำแหน่งอุดมเกณฑ์ เกณฑ์ราศีนรเกณฑ์ ดวงการเงินแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ ดวงการเงินมีความมั่นคง ดวงการเงินเปิดรับความมั่งมี ดวงการเงินอยู่บนฐานดวงโภคทรัพย์ ชาวราศีกันย์ด้านการเงินในเดือนมกราคม 2567 ด้านการเงินหาเงินคล่องตัว การเงินทยอยเข้าหาอย่างต่อเนื่อง ด้านการเงินยังคงสดใสไปได้เรื่อยๆ ถือว่าไม่ขัดสน ดวงการเงินบารมีความมั่งมี ชาวราศีกันย์บางท่านมีโอกาสสร้างรายได้เสริม นอกเหนือจากงานประจำ ชาวราศีกันย์ท่านที่ทำธุรกิจ ช่วงนี้ธุรกิจอยู่ในช่วงขาขึ้น มีเกณฑ์มีโอกาสในการสร้างรายได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ชาวราศีกันย์ท่านที่ค้าขายส่วนตัว ช่วงนี้การค้าขายคล่องตัว ช่วงนี้ค้าขายอยู่ในช่วงขาขึ้น ค้าขายมีโอกาสค้าขายอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ชาวราศีกันย์ มีความโดดเด่นในเรื่องของการเจรจาธุรกิจ การติดต่อธุรกิจ อาชีพนักขาย การประชาสัมพันธ์ ส่งผลให้จะก่อให้เกิดผลดีกับชาวราศีกันย์ท่านที่ทำธุรกิจที่ต้องมีการเจรจาธุรกิจ การติดต่อธุรกิจ การนำเสนอขาย อาชีพนักขาย ตัวแทนฝ่ายขาย ชาวราศีกันย์บางท่านมีความโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องพันธุ พันธุคือบ้าน รถยนต์ ที่ดิน คอนโด ชาวราศีกันย์บางท่าน ท่านใดที่ต้องการซื้อบ้าน คอนโด รถยนต์ ที่ดิน ท่านมีเกณฑ์มีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อบ้าน คอนโด ที่ดิน รถยนต์ อสังหาริมทรัพย์ ชาวราศีกันย์ในเรื่องของความรักในเดือนมกราคม 2567 ชาวราศีกันย์สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักค่อนข้างดีอยู่ ด้านความรักดูแลกันไปอย่างราบรื่นดี ความสัมพันธ์ ความรักกันและกันมีความคล่องลงตัวอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ความใส่ใจกันยังอยู่ในระดับค่อนข้างดีอยู่ ชาวราศีกันย์สำหรับคนโสดบางท่านดวงดาวได้มาตรฐานส่งเสริมมีโอกาสมีคนเข้ามาทำความรู้จักอาจจะได้รู้จักกับคนที่ถูกใจ โดยการแนะนำของเพื่อนหรืออาจจะรู้จักกันผ่านแอปพลิเคชันหาคู่ออนไลน์ ชาวราศีกันย์ในด้านสุขภาพในเดือนมกราคม 2567 คุณเป็นราศีที่มีโอกาสเจ็บป่วยบ้างเล็กน้อย ชาวราศีกันย์ควรจะต้องดูแลสุขภาพตนเองด้วย ไม่เครียดกับงานจนเกินไป มีการพักผ่อนให้เพียงพอ หาเวลาออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพแข็งแรง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ในเรื่องของโชคลาภ ชาวราศีกันย์บางท่านมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ มีโอกาสในเรื่องของการลุ้นเสี่ยงโชค บางท่านมีเกณฑ์มีโอกาสจับเงินก้อนแบบคาดไม่ถึง แบบฟลุกๆ ดาวโชคสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความฝัน ลางสังหรณ์ ก่อนจบคำทำนาย ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องทองโหราพยากรณ์ ขอขอบคุณอย่างยิ่ง